สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ อ่ะ มาดูรถไถสีเขียวพี่น้องโอ้ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนี่ สีเขียว zoomlion ครับ พี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ เอ Pro นะครับหรือว่าหนึ่งร้อยสามสิบพลังม้า ตัวนี้ อ่าตีไปเลยหกตันนะหกตันนะครับหกตัน นะครับ zoomlion เครื่องยนต์ก็หนึ่งร้อยสามสิบนะเอ้ยดูหกสูบหรือสี่สูบเนี่ย อ่ะอ้าวหกสูบนะหกสูบเทอร์โบ โอ้ดูอ่ะของมันเร็วอ่ะ นี่ครับเครื่องยนต์นะ ดูเครื่องยนต์ไหมน้อง โอ้ เครื่องยนต์ใหญ่ครับนะ น้ำหนักตั้งหกตันเดี๋ยวมาดูมาดูอ่า นี่ครับ อ่ะ ดูล้อเขาตัวนี้นี่ขอบอะไรนี่ อ่ะ เป็น tractor ใหญ่ครับนะ วี ไอ พี เกียร์เดินหน้านี่สิบหกเกียร์ครับถอยหลังแปด zoomlion ขนาดหนึ่งร้อยสามสิบพลังม้าครับ ดูข้างหลังดิ ค่าตัวไม่แน่ใจพี่น้องนะครับ <laughs> อ่ะมาดูอีกข้างหนึ่ง มีเวลาไม่เยอะครับนะ ร้อยสามสิบพลังม้าหกตัน เกียร์เดินหน้าเนี่ย สิบหกถอยหลังแปด สิบน็อตนะสิบน็อตครับสิบน็อตหน้าหลังถังเชื้อเพลิงนั้น พลาสติกนะครับแล้วก็ข้างในนี่ วี ไอ พี ครับ มาดูเครื่องยนต์เขาหน่อย โอ้ของมันเร็วน้องเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูกี่สูบพี่น้อง ไอ้หัวฉีดมันเยอะจังเนี่ย นะครับ โอ้แต่ว่าเครื่องสวยครับในในระบบอินเตอร์คูลเลอร์ในระบบหล่อเย็นเนี่ยสุดยอดครับนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตรงนี้มันเยอะจัง นี่ครับ สวดทรงเครื่องนี้ไม่กิ๊กครับ อ่ะกับ zoomlion สีเขียว เอ๊เขาบอกว่าหกสูบจริงไหม อ่ะ อ๋อคนละรุ่น คนละรุ่นนะพี่น้องเดี๋ยวผมดู ผมดูสูบก่อน เอ๊ไล่สูบ ไม่เจอพี่น้องอ่ะ เปิดหน่อย เปิดประตูดูหน่อยครับ ตู้แอร์ เนี่ย ข้างในครับดูดิ ใหญ่นะหกหกตันเนี่ยไม่ธรรมดาครับนี่แบตเตอรี่ อ๋อนี่ถังไฮดรอลิกอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่ากี่สูบกันแน่ผมนับสูบก่อน สรุปแล้วหกสูบแล้วนะ หกสูบของมันเร็วเนาะ โอ้ยเทอร์โบอืมหล่อครับนะหล่อ สรุปไม่ใช่แปดสูบนะพี่น้องเพราะเราไล่ไล่ไล่นี่ครับไล่ตรงนี้เลย หกนะหกสองเพราะตัวนั้นไม่ใช่ครับหักหักออกสอง อ้าว ผมชอบเนี่ยพ่อชอบไอ้ถังเชื้อเพลิงพลาสติกนะ มันจะไม่ทำลายหัวฉีดนะไม่มี คือไม่มีไอ้น้ำไม่มีน้ำเข้านะพี่น้อง เพราะว่าเพราะมันเป็นพลาสติกนะครับไม่ได้เป็นเหล็กนะ อ่ะกรองครับนี่ใหญ่โต สนใจก็ zoomlion นะครับจัดให้ใครที่ทำอ้อยทำมันนะไปเลย ทำอ้อยครับนี่จัดเลยอ่ะ ต้องขอตัวก่อนครับอันนี้ไม่ได้ลองน้องถ้ามีลองเดี๋ยวจะจัดให้ กับ zoomlion อาร์ เอส หนึ่งสามศูนย์สี่ Pro ครับอ่ะ โชว์ที่ ไบเทค บางนาครับนะ แล้วก็มีรถรถโม่ปูนน้อง zoomlion มีโอ้มีทุกอย่างเลย นะครับอ่ะ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ